ได้ด้านขวาปลอดภัย เชิญ
ตั้งสำนักงานบนฐาน เป็นบั้งไฟบั้งแรกประเดิมฐานงานบุญตลอดที่ของบ้านหนองกุงน้อยประจำปี68ได้รับเกียรติจากเบิกฟ้านครแก่ จุดไฟฟ้าพญาแถนเป็นบั้งแรกขอเจ้าผู้เจ้าตาเจ้าที่เจ้าฐานอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจขอให้การจัดงานในมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย ตั้งแต่บั้งแรกไปจนถึงบั้งสุดท้าย บั้งไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเบิกฟ้านครแก่ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3
ตบมือไป
ขอเดินฐานแจ้ง้
หนึ่งหนึ่งแล ว
ลำ ไหล
รับเอาเด้อลูกพี่เด้อรับเอาเด้อทั้งคุณ
หมดสูตรครับ
ทำไมไม่นั่งล่ะ ก็หลงเมื่อกี้เองนะ
เบิกฟ้านครแกบั้งที่หนึ่ง
อ่ะครับตัวเลข 300โอ้ไม่ไหวครับ หนักเลยครับเบิกฟ้านครแก สู่เต็มที่แล้วเพราะว่าบั้งไฟนั้น เป้าล่างนะครับพี่น้อง
ครับผม
ล่างใช้ฝน เก็บแต่คิ้วแรก ครับผม
ช่างก็สู้เต็มที่นะครับปัจจัยก็มี
เชิญ รับประทาน เราไปรับกินด้วยกัน เบิกฟ้านครแก ดูแล้วดูบ่ไหวครับ เบิกฟ้านครแก่หนึ่งมาสองบัง
ใจเสียกันฝนจนเปียกละ
ให้กำลังใจในบังต่อไปด้วยกันฟัง
โอ้ยไอ้สูตรทางวัดได้อุ่นยุ่มดีครับ
เอาเพื่อนเดียว
ออกยกตาโตครับขยับเลยนะครับเด้อขยับนะครับ
ปลาเพื่อนเดียวครับพี่น้องเดียวกันซ้ายมือของปลาขาวๆเส้นทะแยงมาทางซ้ายเมื่อประมาณที่หาว่าครับ เบิกฟ้านครแก ไม่ไหวครับกับตัวเลขรอเวลาจริง เป็นบั้งไฟถอดเร็วนะครับ ปลาก้อนดำๆพี่น้องฝังตัวลงมาแล้วครับแล้วก็มีขาวขีดเส้นลายทางนั่นก้อนนี้ขีดตรวจออกมาอีกนั่น มันบ่หลงบังหรอกมันอยู่ในบังนะก้อนนี้ก็ได้ หลงมันต้องอยู่ทางนอก
วืด
ตามลงมา ปัก 135 คะแนน
135 เบิกฟ้านครแกบั้งที่แรกนะครับ
เอาฮอนกฮูกตาโตครับ ฮอนกฮูกตาโต จองคิวไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะครับ
เอาของขนาด 80 เซนหนึ่งบั้งครับลูกพี่
ครับผม
ขนาด 80 เซนครับ เบอร์ 63